ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ปิดท้ายสำหรับการจัดงานปาร์ตี้มงคลสมรสของเราที่ Woodland Hills Los Angeles นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าเราก็มีการถ่ายทำไว้ แล้วก็อาจจะมีแบบ พูดนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนั้นน่ะก็คือแขกที่มาร่วมงานของเราในวันนั้นเนี่ยก็ประมาณ 10 11 12 คนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนมีแต่เพื่อนๆของสามี แล้วก็มีลูกชาย ลูกสาวแฟนของลูกชาย แล้วก็ลูกชายของเพื่อนนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เรามีความสุขมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้จัดงานปาร์ตี้ที่กรุงเทพมี ลูกมีญาติพี่น้องของเรามาร่วมงานด้วย แล้วก็ สำหรับช่วงที่เราจัดงานปาร์ตี้ของเรานั้นน่ะก็คือเป็น หลังจาก1เดือนที่แม่เราที่เมืองไทยเสียชีวิตนะคะเราก็ยังมีความแบบ อยากให้แม่เราพ่อแม่เราอยู่ร่วมงาน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือที่เมืองไทยเนี่ยเราไม่ได้จัดงานเราอยู่กับสามีของเราอดีตสามีของเราก็พ่อแม่รับทราบแต่ว่าเราไม่ได้จัดเป็นงานนะคะ แล้วก็สำหรับวันนั้นเนี่ยเราก็แบบขอบคุณสามีมากๆเลย เพราะว่าหลังจากที่มีเพื่อนๆเขากล่าวแล้วเนี่ยเขาก็จะกล่าวบอกว่าโอเคนะ thank you for my beautiful wife ก็คือขอบคุณสำหรับภรรยาที่แสนสวยของเขาที่ทำให้ปาร์ตี้ในวันนั้นมีเกิดขึ้น แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนั้น แล้วก็เป็นวันที่เรามีความสุขมาก แล้วก็ถึงแม้จะเป็นงานเล็กๆ เราก็ไม่เคยลืมเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิต และก็ครั้งแรกครั้งเดียว และคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะจัดงานแต่งงาน เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนอายุน้อยแล้ว อายุมากแล้ว ฉะนั้นก็คงเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเราในชีวิตการแต่งงาน ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็สำหรับ คลิปนี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ ยังไงก็ตามฝากกดไลค์แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมไปดูกันว่าหลังจากที่แบบจัดงานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีการเก็บบ้านเสร็จภายในวันเดียวเลย คุณผู้ชมไปดูกัน โอเคค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ เป็น
Kids or my wife will go spend the night at her house 2 nights a week just to make sure she's okay.
ซี่โครง หมูอบนะ คะที่แฟนทำ อันนี้เป็น
We've been doing that for,
ส้มตำที่เราทำแล้วก็อันนี้เป็นผัดไทยเราทำสองกระทะนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ
6 years or Needs work sometimes.
ข้าวที่เราใช้วิธีหุงผ่านไมโครเวฟส่วนอันนี้ก็
Oh, she'll like her boss. She's good, Her son is my age and he'll
เป็น ต้มข่าไก่
pay for the finest person to come in and fix it.
ค่ะแล้วก็อัน นี้ก็เป็น
But sometimes I'll just go over there and try to see if I can fix it.
แกงเขียวหวาน ค่ะก็ประมาณ
I mean, I just try to do the best I can.
นี้ เราไม่ได้มี
If I can't fix it, then we hire the professional.
เครื่องอะไรเยอะ นะคะ โอเคค่ะ
But she can be a little difficult at times.
Oh, I'm sure.
But now that I'm, Yeah, that's terrible.
ก็ ประมาณ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทานอาหารกันแล้วนะคะ ก็เตรียมแล้ว แต่ว่าตอนนี้
<laughs>
Boy?
Oh, you don't like it?
Yeah, cheers. <laughs> Okay, thank you, thank you, thank you for everyone.
Thank you. You and your family, my friend. Thank you. Thank you.
Yes, thank you.
I know.
Health and prosperity.
And
Hmm?
And
thank
love.
Also,
<laughs> Thank you.
thanks to our wonderful chef.
โอเค อันนี้ก็หลังจากที่ ทานข้าวเสร็จเพื่อนๆทานข้าวเสร็จนะคะ ตะกี้ที่เห็นรกๆอยู่เราก็ เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ประมาณนี้เพื่อนๆก็กลับบ้านกัน อันนี้เราปิดไฟแล้ว นะคะ ก็จะประมาณนี้ก็ จะสะอาดแล้วนะ คิดว่าสะอาดแล้วนะ <laughs> บรรยากาศก็น่าจะสะอาดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ ทำความสะอาดแป๊บเดียว กับแฟนช่วยกันทำก็เสร็จไวแป๊บเดียวก็เสร็จ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ ตู้กับข้าวเราก็ไม่ได้อะไรมากก็ แค่นี้แหละ โอเค เพื่อนๆก็กลับบ้านก็ได้กับข้าวกลับบ้าน ได้ต้มข่าไก่ได้ผัดไทย ก็เก็บข้าวของประมาณนี้ สะอาดเรียบร้อยประมาณนี้ ครัวก็ เรียบร้อยประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เก็บพรุ่งนี้ค่อยทำความสะอาดเก็บอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ เครื่องล้างจานเขาก็ล้างของเขาไปแล้วก็ค่อยมาเก็บทำความสะอาดอีกทีก็เข้าที่เข้าทางแล้ว อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะประมาณนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆกลับบ้านแล้ว ก็จะประมาณนี้ โอเค ปิดไฟก็ไปนอนกัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย